สวัสดีค่ะ สตรีนะคะที่มี ปัญหา วันนี้ก็คือเรื่องของช่องคลอดนะคะ ขมิบช่องคลอดนะคะพร้อมวิธีขมิบนะให้ช่องคลอดกระชับแก้ปัญหาปัสสาวะเล็ดนะ วันนี้หลายๆคนนะคะมีปัญหา มีปัญหาเรื่องของปัสสาวะเล็ดนะ ปัสสาวะติดขัดนะคะ แล้วก็ปัสสาวะ ปัสสาวะไม่สุดนะคะอั้นปัสสาวะไม่ได้นะ ทุกๆปัญหาเกี่ยวกับปัสสาวะแม้ว่าการปัสสาวะของคุณเนี่ยมันจะแตกกระสานซ่านเซนอันนี้นึกภาพออกไหมคะคุณผู้หญิง หมายความว่าถ้าคุณยืนปัสสาวะเนี่ยมันจะมันจะลาดขาคุณแน่นอน แต่ถ้าคืออันเนี้ยจำกำลังจะบอกว่าจะดำเคยทดสอบคือบางครั้งเราเดินทางแล้วเราแวะปั๊ม แล้วเราไม่ได้สามารถที่จะนั่งฉี่ได้แม้แต่นั่งฉี่เราก็ไม่กล้านั่งเพราะมันสกปรกมากเราก็ใช้วิธีการยืนปัสสาวะ เหมือนยองยองอ่ะในแกมนั่งแกมยืนอ่ะซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะทำไม่ได้แน่นอนมันจะต้องฉี่แบบปัสสาวะแบบกระสานซ่านเซนมันก็จะไหลมาตามขาตามอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่เมื่อเราเอ่อมีกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานที่ดีเนาะแล้วก็ช่องคลอดฟิตกระชับนะกล้ามเนื้อหดรัดดีแล้วเนี่ย เวลาปัสสาวะเนี่ยมันจะออกมาแบบเป็นเป็นเหมือนปัสสาวะแบบตรงๆเหมือนมาจากหลอดนะเหมือนมาจากหลอดที่ตรงๆมันจะไปณจุดเดียวมันจะไม่กระสานซ่านเซน และเราสามารถอั้นได้หมายความว่า บางครั้งบางคราที่เราอาจจะต้องอั้นปัสสาวะสักแป๊บหนึ่งเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเราสามารถอั้นได้แต่ถ้าอุ้งเชิงกรานเราไม่แน่นกระชับ แม้จะอั้นสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็อั้นไม่ได้คือถ้าปวดปุ๊บเข้าเลยและบางทีอ่ะไม่รู้ตัวด้วยว่าปวดมันก็ไหลออกมาแล้ว นี่คือปัญหาของเอ่อปัสสาวะเล็ดอั้นปัสสาวะไม่ได้ปัสสาวะไม่สุดแล้วก็ลุกขึ้นมาปัสสาวะยามวิกาลวันนี้ถ้าคุณมีปัญหาระบบปัสสาวะทั้งหมด นะคะ คุณเริ่มต้นนะถ้าเกิดตอนนี้คุณอาจจะไปหาวิธีมากมายจะทำยังไงนะจะทำยังไงในการที่จะทำให้ฉันเอ่อเอ่อแก้ไขปัญหาระบบของระบบปัสสาวะเล็ดปัสสาวะยามวิกาลนะอั้นปัสสาวะไม่ได้ ทำยังไงทำยังไงยังไงก็จะ search หาใน Google search หาใน YouTube นะ เอ่อถ้าคุณนึกว่าเฮ้ย เอ่อถ้ามันจะทำให้อ่านึกง่ายๆนะนึกง่ายๆอ่ะตัวนี้ฉันจะไปหายารีแพร์ฉันจะไปหาสมุนไพรมากิน แล้วจะให้กล้ามเนื้อตรงนั้นมันฟิต เอ่อและระบบปัสสาวะของท่านดีนะคะ ให้ทุกคนใช้ พิจารณาดูก่อนนะพิจารณาดูก่อนนะ ลองไปซื้อมากินก่อนก็ได้นะคะแล้วก็บางคนบอกว่าทาเจลนะทาเจลแล้วเดี๋ยวช่องคลอดฟิตเดี๋ยวระบบปัสสาวะมันจะดีเองลองพิจารณาดูว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเราใช้เจลทาที่ปากช่องคลอดแล้วระบบปัสสาวะมาจากข้างในแล้วมันจะฟิตไหมมันจะดีไหมอ่าแล้วเกิดเขาบอกว่าอ่าออกกำลังกายอ่าท่าท่านู้นท่านี้ท่านั้นมันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่เขาชวนเราออกกำลังกายมันเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วมันจะไปโฟกัสนะกล้ามเนื้อตรงช่องคลอดไหมนะตรงอุ้งเชิงกรานเลยไหมนะเนี่ยแล้วก็พิจารณาดูนะแล้วก็อ่าไปเรียนไปผ่าตัด repair ไหมหรือว่าเราจะไปผ่าตัดศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยเรานึกนึกเนี่ยแล้วก็นึกเราก็คิดแล้วก็เวลามีปัญหาเนี่ยมันจะคิดหลายอย่างจะหาจะกินยาไหมจะนู่นจะนี่จะนั่นหลายสิ่งมากๆที่เราจะคิดในการแก้ไข สำหรับเชอแตมนะจบนะจบในเรื่องของปัญหาปัสสาวะเล็ดนะและปัสสาวะยามวิกาลนะของเชอแตม จบนะเรื่องของตรงนี้นะด้วยการที่สปาน้องสาวออนไลน์หรือขมิบแบบมืออาชีพวันนี้นะจะจะชวนให้คุณมาฝึกขมิบแบบอ่า กั้นกั้นหนึ่งเอ่อกั้นสิบวิปล่อยนู่นปล่อยนี่ไปนั่นหรือตาม pattern ที่หา search หาได้ใน Google หรือ YouTube คุณท่าทางมากมายคุณก็ทำไปเถอะนะแต่ถ้าคุณยังไม่เห็นผลอันนี้คือคำตอบสุดท้ายจริงๆคำตอบสุดท้ายนะคะ อ่าคำตอบสุดท้ายของการที่คุณจะทำให้ระบบปัสสาวะของคุณกลับมาเป็น reset เหมือนเหมือนการปัสสาวะแบบสาวๆของคุณเลยนะอาจจะนั่งนั่งแกมยืนสามารถปัสสาวะได้โดยตรงมาเหมือนผ่านหลอดเลยไม่มีกระสานซ่านเซนนะฮะแล้วก็ปัสสาวะเป็นเวลาเวลาจะใส่จะดื่มน้ำมากแค่ไหนก็แล้วแต่เขาจะไม่มาแบบไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่สภาวะตรงนี้ หรือคือถ้าเป็นคำว่าปัสสาวะเล็ดถ้าเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านเขาเรียกว่าอาการฉ่ำรั่วนะเอออาการฉ่ำรั่วเพราะงั้นแล้วตรงเนี้ยกินน้ำมากน้ำน้อยมันก็รั่วมันก็ฉ่ำรั่วอยู่ดีนึกออกไหมบางคนจะต้องถึงขั้นจะต้องใส่แพมเพิร์สนะอายุยังไม่มากแต่ก็ต้องใส่แพมเพิร์สนะคือถ้าอาการใส่แพมเพิร์สเนี่ยมันต้องเป็นอาการของ หกสิบเจ็ดสิบ นะถึงค่อยใส่แต่บางคนเนี่ยต้องต้องใส่ผ้าอนามัยตลอดเวลาตั้งแต่อายุเรายังไม่ถึงหกสิบนะเพราะงั้นแล้วนะคะถ้ามีปัญหาเรื่องของการฉ่ำรั่วเรื่องของระบบปัสสาวะทั้งหมด คุณลองทำขบวนการทั้งหมดที่คุณคิดว่าคุณจะแก้ไขตัวเองได้แต่ถ้าเกิดคุณแก้ไขมาทั้งหมดทุกๆวิธีของคุณแล้วมันไม่ได้ให้ทุกคนตัดสินใจเข้าสปาน้องสาวออนไลน์กับเราหรือนะ professional มืออาชีพในการที่ช่วยคุณเป็นนักขมิบแบบมืออาชีพเราไม่ได้มาขมิบกันแบบเล่นๆนะเออไม่ได้มาแบบไก่กาละเล่นะเรามาขมิบกันแบบจริงจังคือขมิบแล้วหวังผลเลยขมิบแล้วมีผลลัพธ์เลยขมิบแล้วได้ผลเลยสามสิบนาทีต้องรู้สึกดีเลยมันต้องเป็นแบบนี้นะแต่ไม่ใช่แบบใส่ปุ๊บอ่ารอไปอาทิตย์หนึ่งรอไปเดือนหนึ่งรอไปปีหนึ่งเนี่ยไม่ใช่อย่างนี้ไม่เอาอันนี้คืออย่างนี้คือเสียเวลาวัยรุ่นใจร้อน นะวัยรุ่นใจร้อนใส่ปุ๊บสามสิบนาทีต้องรู้สึกเลยมันขมิบต่อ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 พอจบคอร์สต้องรู้สึกเลยต้องรู้สึกดีเลยนะเพราะงั้นแล้ววันนี้นะสำหรับคนที่ลองมาแล้วเยอะ เจ็บมาเยอะจ่ายมาเยอะลองมาเยอะแล้วยังไม่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดีงามวันนี้มาเข้าคอร์สกับเรา พิมพ์คำว่าสนใจนะคะหรือว่าลิงก์เข้าไปพูดคุยกับแอดมินได้เลยเดี๋ยวแอดมินจะมาวางลิงก์นะทุกคนเข้าไปพูดคุยได้เลยนะคอร์สของเราจ่ายครั้งเดียว จ่ายครั้งเดียวใช้ยาวๆไปนะเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะส่งฟรีนะคะทั่วไทยทั่วโลกไม่ส่งเพราะว่าตอนนี้โควิดนะคะไปไม่ได้ขายเฉพาะในประเทศไทยเชิญชวนเฉพาะสาวไทยที่อยู่ในประเทศไทยเท่านั้นที่เข้าคอร์สนะคะสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศคุณต้อง ใช้ ใช้การฝากกันนะอยู่ประเทศไหนคุณก็ฝากกันมาหมายความว่าเพื่อนกลับมาประเทศไทยฝากหิ้วหน่อยนะทักทายแอดมินมาสั่งคอร์สไปแล้วก็หิ้วไปอย่างเงี้ยได้นะแต่ว่าเราเอ่อมันยุ่งยากในการที่ส่งต่างประเทศนะช่วงนี้นะคะก็เลยไม่ได้ส่งนะไม่ได้ส่งเพราะงั้นก็จะเป็นบุญบารมีของสาวไทยที่อยู่ในประเทศไทยที่ได้ใช้ในช่วงนี้เนาะอ่ะโอเค วันนี้ทุกๆปัญหาในเรื่องของปัสสาวะเล็ดนะอาการฉ่ำรั่วปัสสาวะเล็ดปัสสาวะไม่สุดไอจามมีปัสสาวะเล็ดทุกอย่างที่ว่าปัญหาปัสสาวะละกันนะเราแก้ไขคุณได้ด้วยการฝึกขมิบช่องคลอดนะฝึกขมิบฝึกขมิบช่องคลอดวงเล็บแบบมืออาชีพคือแบบว่าใครๆมาเหอะนะถ้ามีปัญหาแบบเนี้ย จะเราจะฝึกให้ใน ห้า หนึ่ง สอง สามปุ๊บขมิบเป็นเลยหนึ่ง สอง สามขมิบไปเลยหวังผลได้เลยในสามสิบนาทีแรกนะโอเคไปก่อนนะคะก็ขอให้ทุกๆคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงย้อนวัยนะคะแล้วก็มี ระบบปัสสาวะที่ดีงามนะแล้วก็ นะ รีเซ็ตความสาวของคุณนะคะย้อนย้อนวัยไปเป็นสิบ สิบปีเลยนะคะสาธุสาธุค่ะไปก่อนนะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ